คุณปภังกร บุญพิเศษศิริกุล รับรางวัล CEO Women Thai-Asean Awards 2022 เครือข่ายองค์กรสตรีไทยร่วมกับจิตอารีมาดามอุปถัมภ์และสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย จัดงานพิธีประกาศรางวัลเชิดชูเกียรตินักบริหาร นักธุรกิจหญิงเก่งแห่งอาเซียน CEO Women ASEAN Award 2022 ที่มีผลงานโดดเด่นในภูมิภาคอาเซียน ให้แก่หญิงเก่งที่มีศักยภาพ และความสามารถเป็นต้นแบบตัวอย่างของผู้หญิงเด่นที่ดีแห่งอาเซียน 2565 ซึ่งจัดไปเมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมืองค่ะ และหนึ่งในนักธุรกิจหญิงคนเก่งที่ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในสาขานักธุรกิจดีเด่น คือคุณปภังกร บุญพิเศษศิริกุล บริษัทเพชรน้ำหนึ่งวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปภังกร บุญพิเศษศิริกุลค่ะ เป็นประธานบริษัทเพชรน้ำหนึ่งวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด
วันนี้รู้สึกยังไงครับได้มารับรางวัล
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจ ภูมิใจกับที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ แล้วเราก็เป็นผู้หญิงที่ทำธุรกิจคนเดียวนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเราก็น่าจะเหมาะสมกับรางวัลนี้ค่ะ
ธุรกิจเราทำเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ธุรกิจของเราเป็นธุรกิจเพื่อสังคมนะคะ ชื่อเพชรน้ำหนึ่งวิสาหกิจเพื่อสังคมค่ะ เราทำกิจการเกี่ยวกับภาคสินค้าและบริการ แต่เราจะนำกำไรส่วนหนึ่งนะคะ 70% เอากลับมาพัฒนาชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อม ส่วน 30% เราก็จะเอามาปันผลให้กับผู้ถือหุ้นค่ะ ธุรกิจของเราก็จะเป็นในเรื่องของสินค้านะคะ เป็นสินค้าบริการ เราจะเน้นในเรื่องของร้านค้าอุปโภคบริโภคเพื่อสังคม สมาชิกที่เข้ามาเป็นลูกค้าของเรานะคะ จะมีส่วนได้ส่วนเสียกับธุรกิจด้วย จะมีรายได้คืนกลับให้ด้วยค่ะ
เหมือนการนำของจากชุมชนเพื่อจะมากระจายช่วยเหลือชุมชนใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะส่วนหนึ่งเราก็จะเป็นสินค้าจากชุมชนที่จะ OTOP วิสาหกิจชุมชนนะคะ เอามาเข้ามาจำหน่ายในบริษัทของเรา แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่เราสั่งผลิตจากโรงงานเป็นแบรนด์ของเราค่ะ
มีอะไรบ้างครับที่เป็นแบรนด์ของเราบ้าง
แบรนด์ของเราตอนนี้ก็จะมีกาแฟนะคะ กาแฟ Coffee นะคะ Coffee Go ก็คือ PSE Coffee Go นะคะ เป็นชื่อแบรนด์ แล้วก็จะมีตัวผงซักฟอกนะคะ ผงซักฟอกที่เป็นแบรนด์ของเราค่ะ อนาคตก็จะมีแบรนด์มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
กาแฟกับผงซักฟอกมีผลตอบรับยังไงบ้างครับสู่การตลาดของเรา
ก็ผลตอบรับก็โอเคมากค่ะ เพราะว่าตัวกาแฟเนี่ยของเราเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ มีส่วนผสมถึง 22 ชนิดนะคะ เป็นสมุนไพรนะคะ แล้วก็ในส่วนของผงซักฟอกของเราก็จะเป็นพรีเมียมนะคะ ก็คือไม่ง้อแดดนะคะ ตากในที่ร่มได้ แล้วก็แช่ค้างคืน 3 คืนก็ไม่เหม็นอับค่ะ
หลังจากนี้เราจะมีกระจายไปสู่ชุมชนอื่นไหมครับผลิตภัณฑ์ของเรา
มีค่ะ เพราะว่าในอนาคตที่เราวางไว้เราจะกระจายไปทั่วประเทศเลยนะคะ เราจะทำผลิตภัณฑ์แล้วก็ทำร้านค้าอุปโภคบริโภคกระจายไปทั่วประเทศ อันนี้ก็คือโครงการของเราค่ะ เพื่อเข้าถึงคนให้มากที่สุด ค่ะถ้าใครต้องการนะคะที่จะนำผลิตภัณฑ์ของเราไปเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะหรือจะไปเปิดร้านค้าชุมชน ก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัทนะคะหรือตัวดิฉันเองนะคะเบอร์โทร 0821991426 ค่ะ ก็อยากจะให้คนนะคะเข้ามามองเห็นธุรกิจเพื่อสังคมที่เราจะนำกำไรกลับมาพัฒนาชุมชนนะคะเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน อยากให้คนนะมองเห็นโอกาสตรงนี้เพื่อที่จะให้คนนะคะ ปกติแล้วเราก็แค่เป็นแค่ผู้บริโภค แต่เราไม่มีโอกาสมีรายได้จากการบริโภค วันนี้เราลองมาเปลี่ยนวิธีคิดกันว่าเราวันนี้เราสามารถเป็นผู้บริโภคแล้วสามารถมีรายได้จากระบบได้ ซึ่งเราวางระบบไว้เรามีแพลตฟอร์มรองรับในส่วนตรงนี้ค่ะ